สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลพี่น้องมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
น่าจะใหญ่เดนโมดิ
แน่
ที่วันนี้
บรรยากาศยามเช้านี้พี่น้องใส่บาตร ร่องรอยของพายุฝนที่มาเมื่อวาน ฝนตกกลางวันพอสมควรพี่น้อง ตกสงสารคนที่ตากข้าวไม่มีวันแห้งเลย มา4 วัน 4 วัน 5 วันเต็มๆโดนวันนี้ก็ ท้องฟ้าไม่มืดครึ้มหมดเลย ไม่รู้จะมากลางวันแบบเมื่อวานหรือเปล่าถ้ามาอีกโอ้ยสงสารแม่โพสพ จมอยู่ท้องนากำลังแห้งแล้วนาแปลงที่แห้ง พอจะเก็บเกี่ยวก็ เก็บเกี่ยวไปก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกี่ยวไปไปขาย โรงสีเขาก็ไม่รับเพราะว่าเจอความชื้น จะตากก็ตากไม่ได้ต้องรอฝนนะฝนฟ้าหยุด ตกเมื่อไรก็ เริ่มเก็บเกี่ยวจะได้ตากนู่น อีกหลายวันพายุมา อีกหลายวันกว่าจะจบนะถ้าเกี่ยวขายได้ก็ดีแต่คนที่เกี่ยวแล้วก็เก็บเพื่อ เป็น เรียกว่า ใส่ยุ้งฉางนี่ก็ ต้องทนรอนะครับ เช้านี้พี่น้องได้ดูได้ชมคลิปใส่บาตรมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ เต่าทอง ชาแนลก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ เมฆครึ้มเลย